เอาละครับผมวันนี้เนี่ยสินค้าแนะนำเป็นทรายแมว พอดีช่วงฝนตกน้องๆออกไปไหนไม่ได้ ผมเลยสั่งมาให้น้องๆนั่นเอง Tinker Bell ทรายแมวเต้าหู้ธรรมชาติ 100% ผมกดสั่งมาแบบแพ็ค6นะครับเลยได้เป็นกล่องใหญ่เบิ่มๆคือลือนา ใน1กล่องมีอยู่6ถุง6กลิ่น ไม่ว่าจะเป็นถุงสีฟ้ากลิ่นน้ำนมเต้าหู้หอมละมุน ถุงสีเขียวกลิ่นชาเขียวหอมผ่อนคลายยอดใบชา ถุงสีพีชกลิ่นลูกพีชหวานหอมน่ารักน่ารักสดชื่น ถุงสีเหลืองกลิ่นเลมอนหอมฟุ้งลูกอมมะนาว ถุงสีม่วงกลิ่นลาเวนเดอร์หอมดอกไม้คลาสสิกหรูหรา และถุงสีเทา charcoal กลิ่นหอมหวานคล้ายนม บอกได้เลยว่าน้องๆเนี่ยดีใจสุดๆ ใช้บริการกันแบบพอใจสุดฟิน จนยกเล็บให้กันเลยทีเดียว ใครสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมทิ้งแท็กลิงก์ไว้ให้มุมซ้ายล่างแล้ว ถ้าไม่เจอแล้วก็ให้ดูลิงก์สินค้าในคำอธิบายวิดีโอ ไม่ก็ข้อความคอมเมนต์บนสุดครับอ้อตัวทรายแมวแพ็คใหญ่เนี่ยเลือกได้ทั้งแบบคละกลิ่นหรือว่าจะเป็นแบบเฉพาะกลิ่นก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะลองเอาไปก่อนสัก1ถุง ก็แปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไปเลือกกันได้เลยนะ เฮ้อ กางเกงในก็ไม่ได้เปลี่ยนมาตั้งหลายปีแล้วอ่ะ ตัวเก่าหลายๆตัวก็ทั้งขาดทั้งยืด อยู่ก็บ้านนอก จะซื้อตามตลาดแถวบ้านก็กลัวไม่ทน สงสัยจะต้องสั่งซื้อมาแล้วแหละ ถึงแล้วในที่สุดน้องชายก็จะได้บ้านใหม่กับ Aloe Light กางเกงในรูปแบบ Half ขอบ Suspended สีขาวล้วน 1 กล่องมีบ้านพักให้น้องชายอยู่ตั้ง 3 หลัง ขอบเอวเป็นผ้าคอตตอน ผสมยางยืด ยืดแล้วหดกลับไม่หนีเที่ยว แนบชิดติดน้องชาย ไม่อึดอัดน้องอยู่แล้วไม่ระคาย ไม่เคือง
แค้น
ผนังบ้านทำมาจากคอตตอนแบบ 100% ไม่บาง ขาดยากแน่นอน สัมผัสนุ่มกระชับสวมใส่สบาย สนใจสั่งซื้อได้เลยจ้า บ้านพักต่างอากาศสีขาว3หลังพร้อมเปิดจองให้น้องชายของคุณได้อยู่แล้วทุกคน พอดีว่าคุณตามีเครื่องเล่นซีดีเก่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ท่านทำสาย AC ขาดหายไปนะฮะ เลยวานให้ผมเนี่ยไปหาซื้อมาครับ ซึ่งผมก็หาได้มาจากแอปส้มนะครับ ชื่อร้านคาราแวนครูนะครับ รับรองได้ว่าร้านนี้เนี่ยสินค้าคุณภาพดีนะฮะ ในราคาที่ย่อมเยาเข้าถึงง่าย ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ก่อนลองกับเครื่องเล่นซีดีของคุณตาเนี่ยผมก็เอามาลองกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่กล้องของคุณตานะครับ ซึ่งเป็นกล้องสมัยเก่าแล้วนะฮะ ก็ปรากฏว่าใช้ได้ดีครับไม่มีปัญหาใดๆเลยตัวสายเองนะครับก็มีความหนาเส้นใหญ่ไม่ได้แข็งมากกำลังดีใช้งานได้โอเคถึงเวลาแล้วครับเสียบเข้าไปในตัวเครื่องเล่น CD ของคุณตาเลย แล้วก็เปิดสวิตช์ครับผม แม่บอกได้เลยว่าเครื่องเล่น CD ของเก่าแท้พร้อมกับเพลงก็เก่าตามไปด้วยนะครับใครสนใจนะฮะก็สามารถที่จะคลิกสั่งซื้อผ่านทางแท็กสินค้าที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีนะฮะก็เข้าไปที่คอมเมนต์ครับผมจะคอมเมนต์ไว้บนสุดนะครับเป็นลิงก์สินค้านะฮะกับทิ้งลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ3ที่เลยนะฮะ ไอเราก็ลืมไปว่าถุงขยะมันใกล้หมดแล้วครั้นจะออกไปข้างนอกก็ขี้เกียจออกไปซื้ออีกเลยเปิดเลื่อนเลื่อนไถๆดูแล้วก็ได้มาเจอไอ้เจ้านี่ถุงขยะแชมเปี้ยนถุงขยะม้วนดำกลิ่นหอม หอมมิ้นท์และเลมอนเรียกได้ว่าหอมสดชื่นกลบเกลื่อนกลิ่นขยะได้หมดจดกันเลยทีเดียวแถมหอมไม่พอเนื้อถุงก็เหนียวอีกรับรองได้ว่าไม่ขาดง่ายๆความจุก็ยังจุได้ 80-85 ลิตรสำหรับ 30x40 นิ้วหรือว่าขนาด XL และแน่นอนไม่ได้ขายแค่ขนาด XL อย่างเดียวใครที่รู้สึกว่าขนาดถุงมันใหญ่ไปมีตั้งแต่ไซส์ S M L ยันไปถึง XL กันเลยทีเดียวซึ่ง XL เนี่ยม้วนหนึ่งก็ให้มา 24 ใบยังไม่พอเขามาเป็นชุดคุ้ม 2 แพ็คแพ็คหนึ่ง 24 ใบ รวมกันก็ 48 ใบ ในราคาไม่เกิน 2 ใบแดงมีทอนรับรองได้อย่างดีคุ้มใครสนใจ จัดเลย สีเพียวทิชชู่สุดชิคในธีมสุด cute นำทีมโดยน้องหมาน้องแมวในปาร์ตี้สัตว์เลี้ยงแสนหวานดึงง่ายใช้สะดวกเนื้อนุ่มเบาสบายผลิตจากเยื่อไผ่ธรรมชาติปราศจากสารเรืองแสงด้วยความหนาของกระดาษถึง4ชั้นทำให้ไม่ขาดง่ายเหนียวหนาและยืดหยุ่นได้ดีสุดๆสนใจลิงก์อยู่ด้านใต้ description นะและคอมเมนต์บนสุด แล้ววันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมมีสินค้าที่จะมาแนะนำนะครับเป็นน้ำยาทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์โรเกสกี้นะครับไม่ต้องขัดไม่ต้องถูให้เมื่อยมือเพียงแค่ฉีดน้ำยาเข้าไปปื๊ดเดียวแล้วทิ้งไว้ 2-3 นาทีมันก็จะขจัดคราบได้หมดจดไม่ว่าจะเป็นคราบสกปรกคราบตะกันคราบนู่นคราบนี่เนี่ยก็ขจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพครับฆ่าเชื้อได้ 99% เลยทีเดียวก็ไหนๆแล้วครับมาลองกับพื้นห้องน้ำของผมเลยดีกว่าครับระหว่างน้ำยาโรเกสกี้ Powerful Cleaner กับน้ำยาล้างห้องน้ำทั่วไปครับใส่เข้าไปเลยครับใส่ไปเยอะๆเลยใส่เข้าไปแล้วทิ้งเอาไว้ครับผมขอทิ้งไว้นานหน่อยสัก15นาทีฮะกรอเร่งความเร็วครับเป็นยังไงเห็นความแตกต่างหรือยังสีเริ่มเห็นละฉีดน้ำไปไม่ต้องขัดนี่คือไม่ต้องขัดเลยครับ ลองมาดูครับเทียบกันดูก่อนหน้านี้ฮะใช้กับไม่ได้ใช้นะครับจะเห็นความแตกต่างเลยว่าตัวโรเกสกี้เนี่ยค่อนข้างกัดพื้นไปเยอะเลยทีเดียวครับโดยที่ไม่ต้องขัดไม่ต้องออกแรงใดๆทั้งสิ้นพื้นก็ขาวมาให้เห็นได้ชัดเจนใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็จะติดแท็กเอาไว้ทางด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่เจอเนี่ยก็เข้าไปดูคำอธิบายวิดีโอครับไม่ก็คอมเมนต์บนสุดครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับวันนี้มีสินค้าส่งมาถึงผมตัวหนึ่งครับมันเป็นสินค้าที่ผมสั่งเองนะฮะก็คือเจ้า Ranger Scout Liquid ไล่ยุงแบบเป็นขวดเติม 40 มิลลิลิตรซึ่งกล่องหนึ่งจะมีอยู่ 2 ขวดนะครับแล้วผมสั่งมา 2 กล่องนั่นหมายความว่าผมได้ขวดเจ้า Liquid ไล่ยุงเนี่ย4 ขวดกันเลยทีเดียวบอกก่อนว่าเจ้า Ranger Scout แบบนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นกล่องหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ราวๆ49 บาทนะครับแต่ว่าที่ผมต้องสั่งมาเนี่ยเพราะว่า 1 ไม่ค่อยมีเวลาได้ออกไปข้างนอกครับกับ 2 ไปเจอในแอปส้มครับแล้วใช้โค้ดลดไปลดมาเนี่ยมันดันถูกกว่าในเซเว่นคำนวณแล้วเนี่ย4ตัวเนี่ยเราต้องซื้อตั้ง200แต่ผมซื้อได้ไม่ถึง150นะฮะบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับยิ่งช่วงที่เข้าใกล้โปรโมชั่นพิเศษอย่าง8เดือน8หรือว่า9เดือน9นะครับรับรองได้ว่าสามารถใช้โค้ดลดราคาลดกระหน่ำ summer sale ได้แบบคุ้มค่ากันเลยทีเดียวแล้วในหน้า Official ของแอปส้มเขานะฮะไม่ได้มีแค่ตัว liquid ไล่ยุงครับไม่ว่าจะเป็นตัวยาจุดกันยุงสูตรต่างๆหรือว่าจะเป็นสเปรย์กำจัดยุงและแมลงรวมถึงกาวดักแมลงวันก็มีมาให้เลือกเช่นเดียวกันครับใครสนใจผมแนะนำซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆกล่องใหญ่ๆจุหลายๆกล่องจุหลายๆชิ้นอันนั้นน่ะจะได้ราคาที่ประหยัดและคุ้มค่ามากๆซึ่งสามารถกดสั่งซื้อได้ผ่านทางแท็กสินค้าที่อยู่ทางด้านมุมซ้ายล่างนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูรายการสินค้าผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในหน้าคำอธิบายวิดีโอและแชทในวิดีโอครับผม เอาอีกแล้วครับผมสำหรับคลิป unbox แกะกล่องนะครับสินค้าในครั้งนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าในที่สุดก็มาสักทีครับสำหรับน้องไข่ grooming ของเรานะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายนะครับ ผมยังสั่ง Deep Clean Ultimate Cleanser Cleanser ล้างน้องชาย น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นสำหรับ Cleanser เนี่ยก็จะมีทั้งสูตร Relaxing Warm นะครับผมก็จะเป็นสีส้มนะฮะสูตรนี้จะปกติเลยนะครับ ไม่มีความเย็นใดๆทั้งสิ้นครับ กับอีกสูตรหนึ่งครับ สูตร Refreshing Cool อันนี้เนี่ยแน่นอนครับมันจะหอมเย็นสดชื่นนะครับมีให้เลือกกันทั้ง 2 สูตรเลยทีเดียว และแน่นอนครับผมงวดนี้นะฮะ 9.9 ลดราคาชัวร์ 100% นะครับ รอได้เลยครับ รอคืนนี้กันได้เลยนะครับ ทั้ง 2 สูตรเนี่ยเหลือขวดละประมาณ 200 เท่านั้นเองครับ กลมๆ ดิกๆฮะอาจจะลดมากลดน้อยแล้วแต่คนที่มีโค้ดลดราคานะครับ บางคนก็มีโค้ดลดเยอะ บางคนก็มีโค้ดลดน้อยไง ไม่แพ้กันนะครับผมเจ้าเครื่องเล็มขนเนี่ยก็ลดราคาเหมือนกัน 9 เดือน 9 นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะลดได้เหลือแค่ประมาณ 1,200 1,300 เท่านั้นเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะจับจองดูแลสุขภาพน้องชายครับ ตัดผมทรงสวยงามให้กับคุณน้องได้แบบสดชื่นลื่นลมนะครับ ก็รอได้เลยครับ 9.9 นี้นะครับ นี่เป็นไงครับ ในกล่องก็มีแถมมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นรองหวีเบอร์ 1.5 เบอร์ 3 นะฮะ อย่างที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ที่ปัดทำความสะอาดพร้อมกับสายชาร์จมาแบบครบชุดกันเลย ใครอยากให้รีวิวบอกมาเลยนะครับผมของจริงฮะ รีวิวแบบของจริงเลยนะครับ แน่นอนครับ พอรีวิวเสร็จแล้วนะฮะ ช่องก็จะบินหายไปเลย โอเค วางดีๆนะลูก เบาๆ ตบเบาๆที่น้อง แล้วลูบสวยๆ งามๆ กลับมาแล้วครับกับทิชชู่สีเพียวนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเป็นทิชชู่แบบทิชชู่และก็ทิชชู่ที่ไม่มีธีมน้องหมาไม่มีธีมน้องแมว เป็นแค่ทิชชู่สีขาวธรรมดา แบบแขวนทั่วไป 1,000 แผ่นเหมือนเดิมครับ 1 กล่องมี 10 แพ็คนะฮะ ไม่ต้องบอกว่า 10 หิ้วต่างหากล่ะ มาย้อนกลับมาดูกันครับ เขาจะแถมตัวแขวนมาให้ด้วยนะฮะ แถมอยู่ 4 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดเบาๆ อย่าไปเปิดแรง เดี๋ยวน้องกระเด็นหายจะอดใช้เอานะครับสำหรับตัวแขวนนะฮะ แน่นอนว่าช่วงนี้ครับใกล้เทศกาลแล้วนะครับ ลดราคาอย่างแน่นอนนะฮะ ที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ 200 นิดๆ แต่ว่าท่านผู้ชมซื้อในช่วงเทศกาล 9 เดือน 9 นี้เนี่ย เชื่อได้ว่าอาจจะลดถูกกว่านั้นอีกนะครับผม อับดุลเอ้ย ไหนๆแล้วก็ไหนๆ แกะให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ดึงออกมาเลย สวยงามมากครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่ฮะ ก็คือเนื้อทิชชู่ครับ ทิชชู่สีเพียวของรุ่นนี้ครับ เป็นสีขาวนะครับ มีความหนาถึง 4 ชั้นนะฮะ รับรองได้ว่าเหนียวนุ่ม แล้วก็ผิวสัมผัสดีเลิศมากเลยนะครับ เฮ้ยเลิกรูปได้แล้วน้องเขาช้าหมดแล้ว อันแน่ๆช่องนี้เอาอีกแล้วครับสรรหาของมาขายครับมาดูดีกว่าว่างวดนี้เป็นอะไรครับขอแกะกันเลยกันแล้วกันเอาแบบฉีกฉีกเลยฉีกออกมาฉีกฉีกถึงแล้วดึงมันออกมามันคืออะไรหมดหรือยังของหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วมามันก็คือที่พยุงแขนนั่นเองนะครับอ่ะไหนๆเขาให้กล่องมาแล้วก็ขอพับกล่องสักหน่อยนึงละกันใส่ไปในกล่องด้วยเอาเร็วๆๆให้มันแบบดูดีให้หน่อยให้มันสวยงามนิดนึงบ้าเจ้าเรียบร้อยดูเหมือนสินค้าขายในห้างไหมขึ้นห้างหรือเปล่าเชื่อไหมครับไอตัวนี้เนี่ยประมาณ60 บาทเท่านั้นเองแค่นี้เองครับไม่แพงมากเลยถ้าดูในห้างเนี่ยขั้นต่ำประมาณ80ถือว่า ห่างกัน20 บาทแล้วแต่ใครนะถ้าเกิดใครรีบร้อนเนี่ยเอาไปก่อนเลยครับ80 บาทแต่ถ้าเกิดใครสบายๆอยากซื้อที่พยุงแขนเอามาไว้แบบยามฉุกเฉินสามารถสั่งได้นะครับอ่ะมาแกะซองกันเลยดีกว่าดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ค่อนข้างเหนียวแน่นนี่ครับแกะออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยววิธีใช้เดี๋ยวสอนนะฮะดูกันก่อนวัสดุเป็นยังไงผ้าดีไหมดีตัดเย็บมาค่อนข้างโอเคครับไม่มีปัญหาใดๆครับเก็บมุมเก็บเย็บค่อนข้างดีเนื้อผ้าก็โอเค ส่วนตาข่ายก็กำลังดีแข็งแรง เจ้าที่พยุงแขนตัวนี้นะครับจะใช้ตีนตุ๊กแกในการติดนะครับในการยึดนะฮะ แกะสักหน่อยนึงใส่เข้าไปแน่นไหมติดดีไหมลองติดลองดึงสิติดแล้วดึงโอเค ใช้ได้ ไม่พอครับเจ้าที่พยุงแขนตัวนี้นะครับเขาจะมีฟองน้ำให้เราด้วยตรงสายเอาไว้รองระหว่างสายกับไหล่นะครับไหล่เราจะได้ไม่ปวดเวลาเราใส่นานๆนะครับ มาเรียบร้อยจัดวางสวยๆเก๋ มาดูวิธีใส่ครับไอ้เจ้าที่พยุงแขนอันนี้นะครับอย่างแรกเราต้องหาที่สอดนิ้วโป้งก่อนและตรงหน้าท่านผู้ชมครับคือที่สอดนิ้วโป้งสอดนิ้วเข้าไปสอดเข้าไปเลยในนั้นนั่นแหละนะครับอันนี้ในกรณีที่อาจจะปวดแขนแต่ว่าไม่เจ็บมากนะครับสามารถขยับแขนได้ครับแล้วก็เอาตรงศอกครับใส่ตรงศอกเข้าไปนี่ฮะดูในกระจกครับดูในกระจกแล้วตัวสายนะครับก็ทำการคล้องใส่หัวเราได้เลยนะครับคล้องไปลูกคล้องไปเรียบร้อยครับต่อมาครับเป็นอีกกรณีหนึ่งกรณีที่แขนเรามีความเจ็บอย่างมากแนะนำให้ต้องมีผู้ช่วยนะครับโดยการเราจะปลดตีนตุ๊กแกออกนะครับแล้วค่อยๆใส่ไปทีละส่วนเริ่มจากนิ้วโป้งเหมือนเดิมครับใส่สอดนิ้วโป้งและพยายามขยับแขนให้น้อยที่สุดครับ หลังจากนั้นใส่ตัว ที่รองศอกครับแล้วก็เอาสายอ้อมตัวมาครับแล้วแกะนะฮะแกะตีนตุ๊กแกค่อยๆจับใส่เข้าไปครับมันจะมีรูใส่อยู่ใส่ได้ละ1ช่องอ่ะค่อยๆใส่อีก1ช่อง แนะนำให้มีผู้ช่วยนะครับกรณีที่เจ็บมากๆนะครับแต่ถ้าไม่มีผู้ช่วยสามารถทำคนเดียวแบบผมได้เลยครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมซื้อเจ้านี่มาครับ Hello Dog อาหารน้องหมา 20 กิโลนะครับเป็นของเบนทาโกบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเพราะกระสอบนี้เพียง 500 เท่านั้นนะครับเมื่อใช้โค้ดนู่นโค้ดนี่โค้ดนั่นลดแล้วลดอีกลดกันไปขอแกะแป๊บแกะดึงออกมาดึงโอเคตั้งให้สวยๆให้คนดูได้ดูนี่เห็นไหม Hello Dog ครับรสไก่และตับนะครับบอกเลยว่าของดีของดีจริงๆมีตัวนำบัตรให้มาด้วย Thank you ขอบคุณที่ซื้อนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซื้ออีกครับกระสอบละ500มันถูกมากนะครับแล้วก็ขอแกะแป๊บหนึ่งตัดออกแล้วก็เอาให้ดูหน่อยเร็วให้ท่านผู้ชมดูนี่เป็นเม็ดรูปหัวใจสีสดใสสวยงามหอมฟุ้งนะครับไม่มีกลิ่นพลาสติกไม่มีกลิ่นอะไรเลยมีแต่กลิ่นอาหารหอมๆเพราะว่าผมมีโอกาสไม่ใช่ผมมีประสบการณ์น่ะเมื่อก่อนเนี่ยเคยซื้ออาหารหมาถูกๆซื้อมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าน้อง กลิ่นมันมีเป็นกลิ่นพลาสติกไงนะครับอ่ะขอเดินไปให้น้องหมาเลยแล้วกันนะครับตามกันมาดูซิว่าน้องหมาจะชอบไหมอาหารครั้งก่อนๆเมื่อก่อนที่ผมเคยซื้อมันของถูกกว่านี้นะแต่มันมีกลิ่นพลาสติกไม่ไหวรอบนี้ดูเป็นยังไงเทไป น้องขาวครับมีน้องขาวกับน้องน้ำตาลฮะน้องน้ำตาลตัวเมียครับน้องขาวตัวผู้ครับนี่กินกันอร่อยโอ้โหแซ่บหลาย ดูความอร่อยของน้องแหมเห็นแล้วอยากกินเลยทีเดียวนะครับใครชื่นชอบนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม